อ่าคือรู้แล้วล่ะว่าเขาจะเอาแจ็คมาเล่นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้โป๊ะแตกเจอคนแรกอะเนาะ ทำไมเหมือนเดินขึ้นมาเลยวะ เฮ้ย ชิบ ว้าว อย่า อย่า เอ่อ ไม่เชื่อหรอก กูไม่เชื่อหรอก อะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วอ่ะ แกเอาอีกแล้วอ่ะแก สวัสดีครับ แหม ใจดีนะเราเนี่ย ใจดีนะเราเนี่ย แต่ทำไมไม่ใช่โจเซฟอ่ะ ทำไมไม่ใช่โจเซฟอ่ะ คือถ้าเป็นโจเซฟจะไม่บ่นเลยนะ ว่าไงครับ น่ารักอ่ะ เอฟผัวเธอน่ารักมากเลยอ่ะ รู้ป่ะ ปั่นดีกว่าไหม โอเค รับรู้ครับผม รับรู้ครับผม จะมาตีอัดเครื่องวะเนี่ย ระแวงไปหมดแล้ว เฮ้ย อย่านะ อย่าช้ำเข้านะ อย่าช้ำเข้านะ เต้นให้ดู เต้นให้ดูก็ได้ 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 <laughs> โอ้ หมูนี่แปลกดีเนาะ เจอแต่ฮันใจดีอะ <laughs> เจอแต่ฮันใจดีว่ะ เสน่ห์เราได้ว่ะ วิกเตอร์ เออ เนาะ เนาะ <laughs> ว่าแต่หมากัดได้ปะ นี่เนี่ย ไม่ได้บูลลี่นะเนี่ย โอ้ น่ากลัว หมาน่ากลัว โอเค ปัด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 ต่อไม่รอนะ เจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำกับหนูอย่างนี้ล่ะ อย่าทำแบบนี้สิ เอ่อ เอาอันนี้ให้นักบวชแล้วกัน ใจร้ายอ่ะ พี่ทำงี้กับหนูไม่ได้นะ พี่ทำงี้กับหนูไม่ได้นะ ไงเก๋ มาพอดีเลยเราอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เธอก็เห็นใช่ไหมว่าเขาไอเนี่ย <laughs> อุ้ย โดนเข้าดิ เอาไปเต้นยั่วเขาอีก <laughs> แจ็คใจดีอ่ะ คนนี้ใจดีมากเลยอ่ะ เรียบร้อย ไปกัน ลง ลงล่าง ลงล่าง มีเปิด มีเปิดทุกคนเลย ให้หมานำมา อ่ะ <laughs> เออ เจอเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เปิดอยู่ครับ อุ้ย มีคนโดนว่ะ เรียบร้อย มายัง ไปออกแล้วแล้วกันนะ บ๊ายบาย โอ้ดีว่ะ เออมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปก็คงไม่ใช่เรื่องอะเนาะที่ว่าจะไม่ได้จุกเลยอะเดี๋ยวก็ได้ สังหรณ์ใจแล้วเดี๋ยวก็ได้ เอ่อ ให้นักเต้นแล้วกัน อุ้ยน้องถุงว่ะ ยิงจุกไม่ค่อยได้อยู่ อ้าว จ่ายปุ๊บได้ใช้เลยเหรอ จิโน่อึดไว้นะ อึดไว้นะจิโน่อึดไว้นะ อึดไว้นะจิโน่อีกนิดเดียวจดหมายจะส่งได้แล้วส่งทันไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่สิบห้าวิต้องทันอยู่แล้วล่ะ เนี่ยเล่นเป็นวิกเตอร์มันก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะว่าจดหมายจะส่งไปถึงเพื่อนไหม ได้แล้วได้แล้วไป ไปมูมูไปส่งให้เขาหน่อยเร็ว รีบๆเลยรีบๆเลย ต้องทันสิขอร้องอ่ะทันทีเถอะ ทันแต่ว่าต้องรอดนะเพื่อนเธอต้องรอดนะ เออ <laughs> ใช้ให้ปุ๊บใช้ทันทีเลย ให้ปุ๊บใช้ทันทีเลยคุ้มว่ะเพื่อน ใจเย็นเดี๋ยวมีให้อีกอันนึง ล้มพอดี แต่ก็เสร็จไปแล้ว เก๋โทรมาหาจุดรับก่อน มาเลยมาเลยมาเลย ไหนอะโอ้ตรงนี้ด้วย เอาไงดีวะเนี่ย เข้าหลายๆคนหน่อยได้ไหม กลัวว่ะ เรากลัวโดนไฟอ่ะ เออกลัวโดนไฟอ่ะ มาดิถุง ปีหมานะและกูพร้อมที่จะใช้มัน วิแม่งหลบหมา โอ้ยชิบหายแล้ว มาช่วยหน่อย โอ้โห มาเร็วมาเร็วเก๋นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ขอโทษทีเพื่อน ขอโทษขอโทษ ไปเลยส่งไปเลย ขอโทษจริงๆขอโทษ เสร็จแล้วเหรอเครื่องนี้ โอ้โห มายังไงวะเนี่ย มันมายังไงวะเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โหแม่นชิบหาย ไอ้โอ้โหวิกเตอร์ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว อือหืออย่างเอ้ย อย่างน้อย นักเต้นก็รอดแล้วนะ อย่างน้อยนักเต้นก็รอดแล้วทุกคน อ้าวไม่ ไม่อย่าทำแบบนี้น้องถุงอย่าทำแบบนี้ อย่า ต้องโดนแล้วล่ะเขาว่าอย่างเงี้ย ใจเย็นฟูล่าอยู่ใกล้วะ ถุงคนนี้แม่งน่ากลัวแม่งไฟแม่นมากอะ โหจะเอาไฟอย่างเดียวเลยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม โอ้ดี บล็อกเราหน่อยไม่ได้เหรอ บล็อกเราหน่อยไม่ได้เหรอเพื่อน นักโทษอยู่ใกล้สุด ต้องรีบแล้ว เร็วขึ้นนิดนึงเร็วขึ้นนิดนึงเร็วขึ้นนิดนึงเร็ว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  อ้อสโล โอ้ยมันไล่ว่ะเอาแล้วว่ะ ถุงจะเอา ถุงจะเอา มาเอาอะไรท้ายเกม ติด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  slow life เอ้า
Oh my god!
เตรียมแล้วเหรอ เตรียมแล้วเหรอ ไม่รู้จะหนีไปตอนไหนเลยเนี่ย รู้จักตะลือตกบ้านไหมถุง ถุงไม่ตก กูตกก็ได้ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโดนแน่ จะเอาก็เอาเลย โอ้โหถุงเอ้ยอีกนิดเดียวเอง เอาอีกทีนึง ว้ายโอ้โหเร็วจุดจุดสวย มันไม่เลิกเลย ทุกคนมันไม่เลิก มันไม่เลิกจริงๆแล้วกูมาอยู่ตรงนี้แล้วกูจะรอดยังไงวะ ชิต เฮ้ยทุกคนออกไปเลย ฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮะรอดเฉย ถามจริง เรียลลี่ เรียลลี่ ไปละ สปินไม่ออกเมื่อกี้สปินไม่ออก ขอซ้ำกำซัดจริงๆ ออกกันไม่บอกกันเลยนะ ออกกันไม่บอกกันเลยนะ ออกกันไม่บอกกันเลยนะทุกคน ต้องเห็นท่อแล้วล่ะตอนนี้ ดูซิจะรอดไหม ท่ออยู่โอ้โหท่ออยู่นู่น ต้องค่อยๆไปต้องค่อยๆไป ต้องไปแล้ว มันเห็นกูแล้ว ฮ่าถุง ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกถุง เพราะอะไรเหรอเพราะพี่เจอถ้อยไงล่ะ เย่เย่เย่ <laughs> เกเรเกเรก่อนออกโอ้โถเอ้ยตัวปั่นมีไม่เอามาเอาตัวจุ๊บอย่างพี่อุ้ยมาแล้ว <laughs> โถเอ้ย แทบเป็นแทบตายบ้า
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心砰砰砰。